สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ วันนี้เราก็ ซื้อหลังจากที่เราไปซื้อทรายกับหินแล้วก็ปูนมาให้เซนิกทำโรงรถเนาะทุกคนแล้วเราก็ซื้อสายเอ็นสีเขียวมานะคะสองอันแต่ว่าเราลืมเอาลงจากรถนะคะแล้วเมื่อกี้ก็สาวนุ่นก็ทักมาบอกนะคะว่าสายเอ็นอยู่บนรถนะคะ เราก็กำลังหาพอดีเลยเนาะก็โอเคค่ะ ตอนนี้นันก็กำลังขี่รถไปเอาสายเอ็นอยู่กับ เจ้าโรโบคอปสาวนุ่นนะคะ ก็นี่ค่ะสาวนุ่นบอกให้ซื้อเสบียงไปด้วยดูนะคะ ก็ซื้อขนมกับ น้ำตาลสดไปให้นะคะ แล้วก็ วีซีไปให้เนาะ ตอนนี้เราก็หาอยู่ค่ะ กำลังหาตรงไหนมีรถดำสาวนุ่นว่าไป แถวแถวใกล้นานั้นเนาะเราก็ซิ่งมาเลยค่ะ ดูบรรยากาศครึ้มๆนะคะเหมือนจะฝนตกหรือว่าพายุเข้ายังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ไม่ตกสักทีนะคะ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้มา2-3 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวหารถดำก่อนแล้วกันค่ะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เรามาถึง หน้างานแล้วนะคะ ตอนนี้สาวนุ่นก็กำลังรอตักดินอยู่นะคะ ทุกคน ให้ดูเสบียงเรา นี่นะคะ ขนมสองห่อแล้วก็น้ำ ซีวิช จะมาเขามาแล้ว นี่นะคะ หน้างานของเราเนาะ หน้างานของสาวนุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ขุดจากตรงนู้นมาเทตรงนี้นะคะ ทุกคนดูที่รถดำตรงนี้เทอะ ไม่รู้ให้เที่ยวเท่าไหร่เที่ยวละ50 บาทหรือเปล่า รถดำน่าจะได้50นะคะ ไกลๆเนาะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนานั้น เนี่ยข้ามไปฝั่งตรงอันเนี้ยข้ามไป3-4นาเนี่ย ก็คือนานั้นเลยอะ่ะ ก็มาขุดหลังข้างหลังเนาะเรียกว่าข้างหลังดีกว่าข้างหลังนาของนันนะคะ ก็ในหมู่บ้านถนนชัยนี่แหละคนในนี่แหละทุกคนก็ ขุดอันนี้ก็ทีมงานมารีรัตน์นะคะ ดูเจ้าม้าขาว แต่เราไปดักรอเอาตรงนั้นดีกว่า จะรีบเอาไปให้พ่อด้วย เพราะเขาจำเป็นต้องใช้นะคะ ต้องเอาไปวัดอะไรก็ไม่รู้ไอ้ที่ ทำโรงรถเนาะ เดี๋ยวเราให้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวสาวนุ่นก็น่าจะขับผ่านมาทางนี้แล้วก็เราเอาตรงนี้เลยนี่ แล้วก็รีบเอาไปให้พ่อนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เนื่องจาก เราต้องรีบเอาของไปให้เขาต่อนะคะ ทุกคน จะมาข่าว อยู่ในหน้าของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาคนละคันนะคะเจ้าโรโบคอปนะคะ มาแล้วมาแล้ว ให้ดูเจ้าม้าขาว กลบสระ กลบหนองน้ำ มันน่าจะเป็นหนองน้ำ ไม่น่าจะเป็นสระแล้วแหละ แบบนี้ <laughs> หรือว่ามันเป็นสระมาก่อนแล้วเขาก็กลบมาเสร็จแล้ว มันก็เลยเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูเจ้าม้าขาวนะคะ อันนี้เจ้าม้าขาวเตรียมจะไปใส่ดินนะคะ <laughs> สามช่า สามช่าแล้ว ตอนนี้เจ้าโรโบคอปก็มาแล้ว ตีน จะมาขาวไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้บ่าวนนท์ก็จะกลับไปบ้านเจรวยนะคะ ไปงานขึ้นบ้านของพ่อเนาะ ของพี่วุฒินะคะ เจ้าโรโบคอปมาแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมเดินเอาไปให้ แล้วก็ไปเอาสายเอ็นด้วย แง่งอด แง่งอด ตอนนี้วิ่งกันอยู่สี่คันนะคะ สี่คันเนาะ มาแล้ว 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 จอดสิคะ จอดค่ะ จอด ขออีกทีแล้วนี่นะคะ สายเอ็น สายเอ็นสีเขียวของพ่อแล้ว <laughs> เราลืมนะคะ แล้วเราก็ทำตังตกบนรถสาวนุ่นด้วยนะคะ อันนี้สาวนุ่นก็กำลังไปเทเนาะ เดี๋ยวเราขอถ่ายอีกสัก 2 นาทีก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้พ่อ คงไม่รอนานหรอกดู ซื้อมาแล้วแหละ แต่ด้วยความที่มักจะลืมนะคะ ถ้าภาษาเขมรเขาจะบอกว่าอะไรนะ เอาว่าพลิกใช่ไหม ลืมบ่อย คนลืมบ่อย ก็ขุดตรงนี้ ขุดลอกนานะคะ มาถมใส่สระตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นสระ เป็นคลอง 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 เป็นหนองน้ำอะไรประมาณนี้สักอย่างนะคะ ทุกคน ไปแล้วนะคะ เจ้าโรโบคอปของเรานะคะ สาวนุ่นน้ำซิ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวเอาสายเอ็นให้พ่อก่อนนะคะ ทุกคน นี่เราต้องรีบเอาสายเอ็นไปให้พ่อ กลัวเขารีบใช้ ดูบรรยากาศอะเด้อ ฝนครึ้มๆ อันนี้ก็เป็นที่พักของทีมงานมารีรัตน์นะคะ ดูนะคะ ไฟยังอยู่ปรับๆ อยู่เลยนะคะ ทุกคน ไอเตา ไอเนี่ย เตาสามขา เห็นแล้วคิดถึงไงตอนสมัยเรียนแล้วอะ ไปเข้าค่ายใช่ไหม ทุกคนดูให้ทางเข้า เดี๋ยวให้ดูทางเข้ามานะ คือรถเนี่ยแบบพอดีอ่ะ พอดีกับร่องรถเลยอ่ะ ดู ถ้าเป็นนันนะ ขับตกทางไปนานแล้ว <laughs> นี่ให้ดูนะ นี่นะคะ นาของนันเนาะ ก็ตรงนี้ 26 ไร่นะคะ แต่ไอ้ในโฉนดนะทุกคนมันว่า 24 25 ไร่ใช่ไหม เออ ประมาณนี้ แต่ว่าพอเกี่ยวข้าวใช่ไหม แล้วพี่เน็กจับ GPS ดูนะคะ มันก็ขึ้น 26 2-3 ปีแล้วเนาะ หมายที่จริงมันก็น่าจะเป็น 26 ไร่แหละ เออ นะคะ ตอนนี้เราก็เป็นนู่น จากนู่น จากข้างหลังมา จากข้างหลังมาถึงข้างหน้านะคะ นั่นน่ะ สุดทางไปเลย สุดทางเลยเนาะทุกคน ตอนนี้พ่อนันก็มาไถนานะคะ มาไถนาแล้วเนาะ ก็ปีนี้นันว่านันกับพี่เน็กจะทำนานะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนใครเดินวะ น่าจะไม่ใช่พ่อนะ เออ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะขอตัวรีบเอาสายเอ็นไปให้พ่อด้วยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ พามาดูทีมงานของสาวนุ่น แล้วก็เอาขนมมาให้สาวนุ่นนะคะ ทุกคน ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนก็ฝากติดตามช่องแม่นันแม่ไอติมด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณานะนะคะทุกคน